สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า วันนี้เรามาคุยเรื่องปัญหาของเกษตรกรไทย เราต้องบอกว่านะครับผมปัญหาของเกษตรกรไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาปีที่แล้วก็เจอปีใหม่ก็เจอย้อนไปในอดีตเราก็เจอคือปัญหาเดิมๆแต่ไม่ได้ถูกการแก้ไขนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขจากภาครัฐการแก้ไขจากรัฐบาลจากส่วนของราชการอะไรก็แล้วแต่นะครับผมเราไม่ถูกแก้ไขและที่สำคัญอีกอย่างคือปัญหาเดิมๆแบบนี้ เกษตรกรไทยก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองในการที่จะเอาบทเรียนเก่าๆแล้วมาทำอะไรใหม่ๆก็ยังทำแต่เรื่องเดิมๆเพราะฉะนั้น พอเราทำแต่เรื่องเดิมๆเนี่ย ผลลัพธ์มันก็ออกมาเหมือนเดิมนะครับผมมันไม่มีอะไรใหม่รู้อยู่แล้วว่าปลูกข้าวไปต้องเจอปัญหาเรื่องราคา ข้าวตกต่ำ เราก็ยังปลูกกันอยู่นะครับผม ทีนี้ไอ้ปัญหาเดิมๆเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมราคาผลผลิตตกต่ำคือราคามันถูกผลิตออกมาแล้วได้ราคาถูกนั่นเป็นเพราะว่าเราผลิตเกินความต้องการของตลาด ตลาดในประเทศครับ ข้าวที่เราปลูกเนี่ย มันเกินกับความต้องการพอเป็นส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับเราก็ต้องส่งออกไปต่างประเทศโดยพ่อค้าคนกลางมารับซื้อแล้วก็ส่งออกเอากำไรอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่พ่อค้าคนกลางเนี่ยมันก็อยากจะได้ราคาถูก แล้วมันจะได้กำไรเยอะๆมันก็ซื้อราคาถูก อีกอย่างหนึ่งข้าวเนี่ยมันหลายๆภูมิภาคในอาเซียนหรือในอินเดียหรือที่อื่นๆเนี่ยเขาก็ผลิตได้เยอะขึ้นนะครับผมได้เยอะขึ้นเพราะนั้น ข้าวมันจึงเป็นสินค้าที่คนไทยปลูกทุกวันปลูกอยู่ตลอดเวลาปีละสองรอบสามรอบ ราคามันก็ตกต่ำนะครับผมและผลผลิตต่อไร่ของเราเนี่ยมันลดลงลดลงนะครับผมจากที่เคยได้ไร่ละตันอาจจะเหลือแปดร้อยโลเก้าร้อยโลคือ productivity ผลผลิตต่อไร่เนี่ยมันน้อยลง และที่สำคัญก็คือต้นทุนการผลิตมันเพิ่มขึ้น ค่าเมล็ดพันธุ์ค่าปุ๋ยยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้ารวมถึงแรงงานรวมถึงเครื่องจักรในการเก็บเกี่ยวหรือในการเพาะปลูก ต้นทุนพวกนี้มันเพิ่มขึ้น ต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้นแต่ราคาไม่เคยขึ้นตามนะครับผมสมัยก่อนที่เราเป็นเด็กเนี่ย สามสิบปีที่แล้วสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยข้าวราคาตันละ สี่พันห้าร้อย ทองก็ราคาบาทละ สี่พันห้าร้อย สมัยก่อนเมื่อสามสิบปีสี่สิบปีที่แล้วนะครับผม แต่ตอนนี้นะครับผม ข้าวยังอยู่ราคาเดิมราคาตันละ สี่พันห้าร้อย ถึง หกพัน บาท แต่ ทองราคาบาทละห้าหมื่น ทองขึ้นไปสิบเท่าแต่ราคาผลผลิตทางการเกษตรที่เราเรียกว่าข้าวเนี่ยราคามันอยู่เท่าเดิมมันไม่เปลี่ยนแปลงเลยสามสิบปีสี่สิบปี ต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน มันจะมีกำไรจากไหนครับผมเอาแค่เปรียบเทียบง่ายๆมาม่าเมื่อก่อนนะครับผมซองละบาทหนึ่งหกสลึงสามสิบปีสี่สิบปีที่แล้วนะครับผมตอนนี้มาม่าซองละหกบาทแปดบาทแล้ว นี่คือสินค้าที่เราใช้บริโภคสินค้าที่จำเป็นเนี่ยนะครับผมปลากระป๋องเนี่ยเมื่อก่อนกระป๋องละสามบาทห้าบาทเดี๋ยวนี้กระป๋องละยี่สิบบาท นะครับผมสินค้าอย่างอื่นมันเพิ่มขึ้นซึ่งเป็นสินค้าอุตสาหกรรมแต่สินค้าเกษตรไม่เคยเพิ่มขึ้นเลยนะครับผมปัญหาก็ยังเหมือนเดิม ต้นทุนแพง ขายได้ราคาถูก ฝาฝนเรื่องธรรมชาตินะครับผมโดยเฉพาะเรื่องธรรมชาติเนี่ยประเทศไทยมีปัญหาอยู่สองอย่างเรื่องธรรมชาติ คือน้ำแห้งกับน้ำเยอะ น้ำแห้งก็คือเกิดภาวะแล้งนะครับคือไม่มีน้ำในปีเดียวกันนะครับผมพอช่วงช่วงหน้าแล้งเอาแหละปัญหาน้ำเอ่อปัญหาความแห้งแล้งเข้ามาแล้วแต่หน้าฝน ปัญหาเรื่องน้ำท่วม นะครับผมเพราะนั้นปีหนึ่งปัญหาภัยธรรมชาติเราจะมีอยู่สองรอบสำหรับเกษตรกรคือน้ำแห้งกับน้ำเยอะนะครับผมคือเราไม่รู้จักการบริหารจัดการซึ่งการบริหารจัดการแบบนี้มันต้องเป็นหน้าที่ของภาครัฐ ที่ทำยังไงเพื่อที่จะกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในหน้าแล้งมีที่กักเก็บน้ำไม่ให้น้ำมันท่วมนะครับผมเราสร้างสาธารณูปโภคหลายๆอย่างเต็มเลยนะครับผมรถไฟฟ้ารถไฟใต้ดินถนนหนทางเอ่อเสาไฟส่องสว่างโดยเฉพาะเมื่อปีที่แล้วถ้าเพื่อนๆสังเกตเพื่อนๆนะฮะที่อยู่ต่างจังหวัด สังเกตถนนหนทางที่เราขับรถผ่านตามแถวละแวกในอำเภอเราในตำบลเราในหมู่บ้านเราเนี่ย มันจะมีไฟส่องสว่างเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมากไอ้งบประมาณตัวนี้มันลงมาเยอะมากห่างกันเสาละสิบเมตรยี่สิบเมตรเนี่ยเต็มถนนไปหมดเลยนะครับผมไอ้ไฟส่องสว่างเนี่ยทั้งทั้งที่บางพื้นที่นะครับผมไม่มีบ้านคนอยู่เลยเป็นถนนโล่งๆเนี่ย ไม่มีบ้านคนนานๆจะเจอบ้านคนสักหลังแต่ไอ้งบประมาณพวกนี้มันก็ลงมา นั่นเท่ากับว่าเราใช้งบประมาณไปกับไอ้สิ่งสาธารณูปโภคที่ไม่จำเป็นมากนะครับผมผมไม่ได้บอกว่าไอ้ไฟส่องสว่างเนี่ยมันไม่จำเป็นมันไม่จำมันจำเป็นแต่มันสามารถทำทีหลังได้ ไอ้ปัญหาเกษตรกรในการที่จะขุดลอกคูคลองทำคลองเพิ่มขึ้น ผันน้ำจากแม่น้ำที่มันที่มันเอ่อล้นเอ่อริมตลิ่งโดยเฉพาะแม่จากแม่น้ำเจ้าพระยาหรือแม่น้ำหลายๆสายเนี่ย เอามาสร้างคูคลองระบายน้ำกับเก็บน้ำเอาไว้ ทำระบบชลประทานให้มันดีขึ้นระบบชลประทานที่มันดีขึ้นก็มีเฉพาะในจังหวัดภาคกลางในบางจังหวัดเท่านั้นเองไม่ได้ครบทุกจังหวัดด้วยนะในบางจังหวัดเท่านั้นเองนะครับผมเพราะนั้นถ้าเรามีการบริหารจัดการน้ำที่ดีเนี่ย เกษตรกรจะมีทางเลือกเราบอกว่าทำไมชาวนายังปลูกข้าวยังปลูกมันยังปลูกอ้อยอยู่ยังปลูกข้าวโพดอยู่ไม่เปลี่ยนแปลงสักทีนั่นเป็นเพราะว่ามันมีความจำกัดในเรื่องน้ำนะครับผมมันมีข้อจำกัดในเรื่องน้ำคือเราไม่มีระบบชลประทานเราไม่สามารถมีแหล่งน้ำได้ถ้ารัฐไม่จัดมาเนี่ยชาวบ้านก็ไม่เปลี่ยนแปลงได้ต้องปลูกพืชที่มันใช้น้ำน้อยอย่างเช่นปลูกข้าวโพดปลูกมันปลูกอ้อยอยู่อย่างเดิมนะครับผม มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับผมอยากจะปลูกพืชผลไม้อะไรที่มันใช้น้ำน้อยกว่าข้าวเนี่ย แต่มันก็ไม่สามารถทำได้เขาจึงไม่กล้าเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเขาไม่มีน้ำเองนะครับผมดังนั้น เกษตรหรือปราชญ์ซึ่งเขารู้รอบรู้เรื่องนี้มาก่อนผมอีกเนี่ย เขาก็เลยบอกว่าเราต้องทำแหล่งน้ำเป็นของตัวเองนะครับผมแหล่งน้ำเป็นของตัวเองอย่างเช่นอะไรฮะโมเดลเรื่องโคกหนองนาการขุดสระลอกการขุดสระการเจาะบ่อบาดาลเนี่ยนะครับผมเกษตรรุ่นใหม่ๆนะครับผมที่มาทำเกษตรเนี่ยจึงต้องพิจารณาเรื่องแหล่งน้ำเป็นอันดับแรกเพราะถ้าเราไม่มีแหล่งน้ำ เราจะปลูกพืชเหมือนเกษตร เชิงเดี่ยวทั่วๆไป เหมือนกับคนอื่นที่ปลูกยิ่งจนยิ่งปลูกยิ่งจนยิ่งเป็นหนี้นะครับผมมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผมนี่คือปัญหาปัญหานี้นะครับผม ต้องแก้ไขยังไงฮะ เราต้องแก้ไขที่โครงสร้างระบบการเมืองของประเทศมันถึงจะแก้ได้ไอ้นักการเมืองเก่าๆที่จะเอางบประมาณมาทำ ขุดลอกคูคลองมาทำถนนมาทำเสาไฟส่องสว่างเนี่ยเราต้องเลือก <laughs> เราต้องเลิกเลือกไอ้พวกนี้ออกไปนะผมจะเลือกพวกนี้อีก เลือกนักการเมืองใหม่ๆเข้ามามันจะได้มีความคิดใหม่ๆเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่อาจจะมองว่าผม พูดเรื่องการเมืองเข้าไปเกี่ยวการเมืองแต่การเมืองมันมีส่วนนะครับผมมันมีความส่วนในการที่ตัดสินใจในการทำเกษตรของเราถ้าเราเลือกนักการเมืองแบบเดิมๆปัญหาเกษตรกรที่มันเป็นซ้ำซากแบบเดิมๆเนี่ยมันจะไม่ถูกแก้ไขมันจะไม่ได้ถูกสร้างโอกาสให้เพราะถ้ามีแหล่งน้ำ เท่ากับเป็นการสร้างโอกาสให้กับเกษตรกรที่จะมีทางเลือกในการที่จะปลูกพืชอย่างอื่น ไม่ใช่แค่ปลูก ไอ้พืชเศรษฐกิจไม่กี่อย่างที่เราบอกว่าเราเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองในการส่งออกเป็นพืชเศรษฐกิจเป็นเกษตรกรซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติเป็นคนที่สร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศในการส่งออกแต่จริงๆแล้ว เม็ดเงินที่เกิดจากการปลูกพืชเศรษฐกิจพวกนี้มันตกอยู่กับนายทุนทั้งหมด นายทุนที่ขายอุปกรณ์ขายวัตถุดิบในการทำเกษตรไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรรถไถ เครื่องตีนาอะไรต่างๆรวมถึงเมล็ดพันธุ์ปุ๋ยยาเคมียาฆ่าหญ้า รวมถึงการนำเข้าและส่งออกด้วยจากผลผลิตที่เราเอาไป ถ้าเป็นพวกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก็โรงงานอาหารสัตว์นะครับผมเพราะว่าบริษัทพวกนี้นะครับผมเขาต้องการวัตถุดิบที่ถูกที่สุดเพราะฉะนั้นเขาจะซื้อยังไงก็ได้ในราคาที่ถูกที่สุด ถ้าประเทศไทยผลิตไม่ทันเขาก็ไปซื้อจากเพื่อนบ้านซื้อมาจากเพื่อนบ้านมันก็ยิ่งทำให้ราคามาตกต่ำด้วย ตกต่ำอีกนะครับผม นั่นคือปัญหาของกลุ่มทุนกับนักการเมืองที่เอาเปรียบนะครับผมและนักการเมืองไทยเนี่ยไม่เคยแก้ปัญหาให้ประเทศในแบบยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้น การมาทำเกษตรเนี่ยทุกคนต้องเข้าใจปัญหาแบบนี้ ปัญหาแบบนี้ทุกคนต้องเข้าใจว่าไม่มีภาครัฐหรือนักการเมืองคนไหนที่จะมาช่วยในการทำเกษตรของเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือการช่วยตัวเองนะครับผมโดยเฉพาะเรื่องน้ำท่วมกับเรื่องฝนแล้งเนี่ย มันเป็นปัญหาที่ซ้ำซากมายาวนานทุกปีมันก็จะเกิดปัญหาแบบนี้แต่เราไม่มีการบริหารจัดการน้ำ ทำไมเราผมคิดว่ามันถึงต้องทำได้ไอ้เรื่องการบริหารจัดการน้ำเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายมากเพราะว่าเวลาหน้าน้ำท่วมเนี่ยน้ำมันท่วมน้ำมันเกินเราต้องปล่อยลงทะเล นะครับผม แต่เวลาหน้าแล้งเรากลับไม่มีน้ำใช้อย่างเงี้ย ปัญหาแบบนี้มันแก้ได้นะครับผม มันแก้ได้เราก็แค่หาที่จัดเก็บน้ำสร้างเขื่อนสร้างฝาย ทำคูคลองเก็บเอาไว้นะครับผมมันทำได้ทั้งหมดแต่งบประมาณส่วนนี้ไม่ได้ถูกพิจารณามาแก้ไข นักการเมืองเอาแค่อะไรฮะเอาแค่ประโยชน์ส่วนตนนะเอาไปทำถนนเอาทำถนน ทำแล้วทำอีกนะครับผมถนนในหมู่บ้านถนนเอ่อในเอื้อกสวนไรนาเดี๋ยวนี้เป็นคอนกรีตหมดเลยนะครับผมถนนเข้านาทุกทุกทุกหมู่บ้านเนี่ยแทบจะเป็นคอนกรีตหมดแล้วนะครับผมเราเราสร้างเยอะเกินนะครับผมบางครั้งมันไม่จำเป็นแต่ถ้าไอ้ข้างถนนนะมันมีน้ำไหลมาด้วย มันเป็นคลองชลประทานไหลเข้ามาด้วยอย่างเงี้ย นะครับผมทำถนนแล้วก็ทำคลองชลประทานเข้าไปกับหาน้ำผันน้ำเข้ามาให้กับ เลาะตามถนนไป <coughs> มันก็จะสร้างคุณประโยชน์ให้ชาวบ้านนะครับผมเพราะนั้นเมื่อเรานักการเมืองไม่ได้ทำนะครับผมเราอย่าไปมัวแต่พึ่งนักการเมืองเพราะนั้นเราต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับผม ปราชญ์เกษตรหลายๆท่านนะครับผมได้เคยบอกไว้ว่าการที่จะทำแหล่งน้ำได้เนี่ยไม่ว่าการจะเป็นขุดโคกหนองนานะครับผมหรือทำคลองไส้ไก่เจาะบ่อบาดาลขุดสระอะไรก็แล้วแต่นะครับผมแต่ทำแต่พองามนะครับผมการทำโคกหนองนาเนี่ยทำให้แค่มันมีน้ำแค่นั้นเองนะครับผมอย่าไปขุดอะไรที่มันเลิศหรูอลังการเกินความจำเป็นนะครับผมมันจะเป็นต้นทุนที่สูงเพราะฉะนั้นคนที่คิดจะทำโคกเอ่อโมเดลโคกหนองนาเนี่ย ให้พิจารณาให้ดีๆนะครับผมอย่าไปลงทุนอะไรที่มันอลังการเอาแต่เรื่องความสวยงามแต่ไม่ได้มองถึงเรื่องการใช้ประโยชน์นะครับผมเราใช้น้ำปีละเท่าไหร่พื้นที่เรามีเท่าไหร่ใช้น้ำปีละเท่าไหร่อันนี้เราต้องคำนวณหาความรู้มาให้ได้ไม่ใช่ขุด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  ขุดให้มันสวยอย่างเดียวนะครับผมขุดจนเป็นหลุมเป็นบ่อเต็มไร่นาสวนเราหมดเพราะนั้นต้องพิจารณาด้วยนะครับผมเพราะว่าคนที่ล้มเหลวจากการขุดโคกหนองนาเนี่ยมีเยอะนะครับผมเพราะว่าทำตามผิด ผิดเป้านะครับผมผิดวัตถุประสงค์ที่เราต้องการคือเราต้องการในการมีแหล่งน้ำเพื่อเอาไว้รดต้นไม้แค่นั้นเองให้มันเพียงพอต่อการใช้ในแต่ละปีนะครับผมเพราะฉะนั้น ถ้าจะทำเกษตรกรนะครับผมแหล่งแหล่งน้ำนะครับผมเป็นอันดับแรกอย่างที่สองนะครับผม เรื่องการปลูกพืชเลือกพืชที่ตลาดยังต้องการอยู่อย่าไปปลูกพืชที่มันเป็นกระแสแล้วมันเต็มตลาดแล้วมันจะขายไม่ได้นะครับผมบางคนเห็นใน YouTube นะครับผมเห็นว่าเขาปลูกไอ้นั่นได้ปีละหลายตันปลูกหนึ่งไร่ได้หลายร้อยโลได้เป็นหลายร้อยหลายร้อยตันเนี่ยเราคิดว่ามันดีนะครับผมเราต้องศึกษาให้ลึกกว่านั้นว่า เขาขายปีนี้ได้ราคาและไอ้ปีต่อๆไปย้อนหลังหรือไปข้างหน้าเนี่ยมันจะราคาเท่าไหร่เพราะนั้นเราต้องดูด้วยนะครับผมเราจะเห็นว่าเพราะนั้นไอ้คนที่ทำสื่อโซเชียลออกมาเนี่ยในแต่ละในแต่ละคลิปเนี่ยนะครับผมเขาก็จะบอกอีตอนที่เขาได้กำไรเยอะๆแต่อีตอนที่เขาขาดทุนเขาไม่บอกนะครับผมอย่างผมเนี่ยทำเกี่ยวกับเรื่องมะนาวให้เพื่อนๆดูเนี่ยนะครับผมมะนาวมันเป็นอะไรฮะมันเป็นสินค้าที่เต็มตลาดนะครับผมผมก็เอามาทำให้ดูนี่คือ ข้อเสียของพืชบางชนิดนะครับผมหรือมะม่วงนะครับผมมะม่วงอย่างเงี้ยเราปลูกกันเต็มเลยนะครับผมทุกบ้านเนี่ยมีต้นมะม่วงนะครับผมใครที่ทำเกษตรไม่มีบ้านไหนที่ไม่มีต้นมะม่วงนะครับผมส่วนใหญ่มะม่วงเต็มตลาดเพราะนั้นเราต้องศึกษาเรื่องนี้เรื่องการตลาดเรื่อง ผลผลิต ที่เราจะออกมาเนี่ยมันเต็มตลาดหรือมันยังมีความต้องการอยู่เลือกพืชให้ดีๆนะครับผมพืชที่มันเป็นกระแสเนี่ยอย่าไปเลือกพืชที่ไม่เป็นกระแสแต่ราคายังดีอยู่นะครับผมอย่างเช่น ฝรั่ง ไผ่ สะเดาหรือมะขามเทศอย่างนี้หรือน้อยหน่าเนี่ยเป็นพืชพื้นบ้านที่คนยังสนใจน้อยอยู่ และก็ปลูกกันน้อยลงนะครับผมอย่างสะเดาเนี่ยแทบจะไม่มีคนปลูกพอเราคิดว่าเราจะปลูกสะเดาเพื่อที่จะขายผลผลิตเนี่ย ไอคนที่ปลูกข้าวปลูกมันปลูกอ้อยเนี่ยมันจะว่าเขาจะหาเลยว่าเราบ้า เราทำอะไรที่แตกต่างจากเขาเนี่ยเขาจะมองว่าเราเป็นคนบ้าเราเป็นแกะดำนะครับผมแต่เขาไม่เข้าใจว่าไอ้มูลค่าของ มูลค่าของสะเดาเนี่ยมันมีมากแค่ไหนนะครับผมนี่คือวิธีการเลือกแล้วก็ เลือกพืชที่มันมีต้นทุนในการดูแลต่ำนะครับผมถ้าเราปลูกข้าวปลูกข้าวโพดนะครับผมหรือปลูกมันเนี่ยเราต้องเตรียมเมล็ดพันธุ์ทุกปี เตรียมเมล็ดพันธุ์เตรียมต้นพันธุ์ไว้ทุกปีแต่ถ้าเราปลูกสะเดาเนี่ย เราไม่ต้องเตรียมต้นพันธุ์เราเตรียมแค่ครั้งแรกลงทุนครั้งเดียวแล้วเราเก็บกินได้ยาวนานนะครับผม แล้วมันไม่ต้องดูแลมากไม่ใช้น้ำเยอะไม่ใช้ปุ๋ยไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนี่คือต้นทุนในการผลิตคนทำเกษตรจะได้กำไรก็ต่อเมื่อเรามีต้นทุนในการผลิตที่ต่ำเพราะนั้นต้นไม้มีหลายประเภทมากที่มันมีต้นทุนที่ต่ำเราไม่ต้องลงทุนเราก็ได้ผลผลิตจากมันนะครับผมปลูกข้าวลงทุนไร่ละห้าพัน ขายไร่ละห้าพันห้า ได้กำไรห้าร้อยสามเดือนสี่เดือนได้กำไรห้าร้อยเพื่อนๆว่าคุ้มไหม กำไรเดือนละร้อยกว่าบาท ถ้ามันจะคุ้มก็ต้องทำไงฮะปลูกให้มันเยอะ ปลูกให้ห้าสิบไร่ร้อยไร่มันถึงจะมันถึงจะคุ้มแต่ถ้าการปลูกเยอะมันก็ลงทุนสูงนะครับผมแต่แล้วถ้าเกิดน้ำท่วมเกิดฝนแล้งขึ้นมาขาดทุนเยอะไหมฮะ ห้าไร่เนี่ยเอ้ย ข้าวห้าสิบไร่เนี่ยลงทุนไร่ละห้าพัน สองแสนห้าขาดทุนทิ้ง หลายแสนนะครับผมเป็นหนี้ธกสวันนั้นเราจะเห็นว่าที่ดินของ เกษตรกรในปัจจุบันเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับผมโฉนดที่ดินเนี่ยไม่ได้อยู่ที่บ้านปัจจุบันนี้โฉนดที่ดินไปอยู่ที่ธกสนะครับผมสมัยก่อนเนี่ย โฉนดที่ดินไปอยู่กับนายทุนแต่พอพอมียุคที่ไอ้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์กำเนิดขึ้นมาที่ดินก็ย้ายไปอยู่ที่ธกสเพราะว่าดอกเบี้ยมันถูกกว่านะครับผมไอ้เรื่องทุนนอกระบบเงินนอกระบบที่จะเอามาใช้ในการทำเกษตรเนี่ยมันอาจจะมีน้อยลงแต่ก็มีนะครับผมสมัยก่อนเนี่ยพ่อผมเนี่ยทำปลูกข้าวโพดเนี่ยพอพอขาดทุนเขาก็ยึดที่ นะผมไม่มีเงินไปไปจ่ายนานๆเขาเขาก็ยึดที่หรือก็ขายเพื่อเอาเงินไปใช้ที่นายทุนเพราะนั้นสมัยนี้อาจจะดีหน่อยก็คือว่า ทำเกษตรล้มเหลวแล้วธกสยังไม่ยึดที่ แต่เราจะมีความอะไรมีความกังวลมีความเครียด นานๆไปเราเป็นหนี้ธกสเรื่อยๆธนาคารธกสทวงมาเรื่อยๆถึงแม้เขาจะไม่ยึดแต่เราก็มีความกังวลมีความเครียดในสุดเราก็ต้องขายที่ดินนะครับผมเพราะฉะนั้น เลือกพืชนะครับผม และ อย่าไปมัวความช่วยเหลือจากภาครัฐ มุยารอนะครับผมความช่วยเหลือจากภาครัฐต้องมีความคิดใหม่ๆปลูกพืชใหม่ๆแล้วเพื่อนๆจะหลุดพ้นจากการทำเกษตรที่เป็นหนี้แล้วล้มเหลว สวัสดีครับ